สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงและรถมือสองต่อรองได้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่หญิงนำรถสภาพดีราคาถูกมาฝากคุณอีกแล้วนะคะ ซึ่งรถที่พี่หญิงนำมาฝากวันนี้นั้นนะคะ จะเป็นรถยนต์สุดยอดซีดาน D segment ค่ะ ซึ่งคันนั้นก็คือรถยนต์ Honda Accord ปี สองพันสิบหก คันที่จอดอยู่ด้านหลังพี่หญิงตอนนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วก็สวยมากๆนะคะสำหรับรถยนต์ Honda Accord นะคะ และเจนนี้เป็นเจนที่ เก้า นะคะสำหรับราคานะคะที่พี่หญิงเปิดนะคะให้คุณวันนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ คุ้มสุดคุ้มมากๆนะคะ วันนี้จะคุ้มสุดคุ้มแบบไหนนั้นตามพี่หญิงมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา confirm นะคะในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ของ Honda Accord สองจุดศูนย์ คันนี้นะคะ ซึ่ง Honda Accord คันนี้อย่างที่พี่หญิงได้บอกไปนะคะว่าลูกค้าเดิมเขาใช้งานมาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าหน้าห้องเครื่องยนต์ของเขานั้นจะใหม่แล้วก็มีสภาพพร้อมใช้งานมากน้อยแค่ไหนค่ะ สำหรับฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบโช้คนะคะ คุณสามารถที่จะใช้มือข้างเดียวเดียดดึง ฝากระโปรงก็จะเด้งขึ้นไปได้โดยง่ายนะคะ ซึ่งโช้คตัวนี้นะคะก็จะช่วยผ่อนแรงนะคะ แม้กระทั่งว่าคุณเป็นสุภาพสตรีนะคะ ก็สามารถที่จะเช็คระดับของเหลวต่างๆ หน้าห้องเครื่องยนต์ได้ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่หญิงมาพร้อมกับสมุดรับประกันนะคะ หรือว่า warranty book นะคะ ที่มีอยู่หน้ารถเรียบร้อย ซึ่งสมุดรับประกันนี้นะคะ จะเป็นส่วนสำคัญที่สามารถ confirm การนำรถเข้าเช็คศูนย์บริการตามระยะนะคะของเจ้าของเดิมของเขาค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าหน้าห้องเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ สภาพหน้าห้องเครื่องยนต์ที่พี่หญิงมองเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์ที่มีความใหม่นะคะยังกระรถออกจากห้างเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในของเหลวนั้นนะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์ของห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นฝาครอบแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็สายรัดพวกนี้ก็มาครบนะคะ ซึ่ง confirm ได้ว่าห้องเครื่องยนต์ของรถยนต์คันนี้นั้นครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆค่ะ หน้าห้องเครื่องยนต์สะอาดค่ะ ไม่มีน้ำมันซึมออกมาตามรอยข้อต่อต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ และถัดมาค่ะเราจะมา confirm เรื่องของโครงสร้างค่ะ ซึ่งเป็นการ confirm ที่เกี่ยวกับการปลอดอุบัติเหตุของรถยนต์แต่ละคันที่พี่หญิงนำมารีวิวนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะแน่นอนนะคะในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ในน็อตสี่ตัวนะคะ ที่เป็นน็อตฝากระโปรงนั้นไม่มีร่องรอยของการถอดโดยประแจนะคะ และน็อตแก้มข้างก็ไม่มีการถอดหรือดึงงัดออกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะมี ฉนวนกันความร้อนนะคะ พร้อมด้วยสติกเกอร์นะคะคำเตือนต่างๆสติกเกอร์มอกก็มีมาครบเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในด้านหน้านั้นนะคะก็เป็นคานหน้าเดิมนะคะ ไม่มีความงอ นั่นบ่งบอกให้เห็นว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหน้ามาค่ะ ซึ่งพี่หญิงขอ confirm นะคะในส่วนของรถยนต์คันนี้ว่ามีสภาพที่พร้อมใช้งานและปลอดอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะของรถยนต์ Honda Accord คันนี้นะคะ ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ซึ่ง สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ มาพร้อมกับแรงม้าที่มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Single Overhead Camshaft ค่ะ ซึ่งสุดยอดของ Single Overhead Camshaft เราจะเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ให้อัตราเร่งที่ดีค่ะ รวมไปถึงนะคะ เครื่องยนต์นี้นะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ ให้ความคุ้มค่าและก็ให้ความนุ่มนวลในขณะที่รถยนต์ของคุณเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามา confirm กันค่ะว่าสภาพภายนอกนะคะของรถยนต์ Honda Accord เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Generation ที่ เก้า นี้น่าใช้แค่ไหนนะคะสำหรับภายนอกนะคะของเขาจะเป็นรถยนต์สีดำค่ะ ซึ่งเป็นดำคริสตัลมุกนะคะ เป็นโค้ดสีของเขาค่ะ สภาพภายนอกของรถนะคะเป็นสภาพเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถลอกขีดข่วนนะคะ มีเพียงแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันนะคะในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานค่ะที่อยู่ภายนอกตัวรถนะคะของรถยนต์ Honda Accord ที่มีส่วนทำให้รถยนต์ Honda Accord คันนี้นั้นดูสปอร์ตแล้วก็ลงตัวประกอบกับความพรีเมียมหรูขนาดนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เพิ่มความปลอดภัยในเวลาที่คุณขับขี่ในตอนกลางวันนะคะสำหรับไฟหน้าของเขานะคะจะออกแบบนะคะได้ลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ รวมไปถึงคำนึงถึงคุณประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการส่องสว่างได้เป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือไฟหน้าแบบหลอด แอล อี ดี นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะที่เป็นโครเมียมนะคะ เน้นความหรูหราในสไตล์สปอร์ตอีกเช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างนะคะเป็นไฟตัดหมอกนะคะที่เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ เป็นรุ่นเดียวนะคะที่เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ข้อดีของ แอล อี ดี นั้นก็คือนะคะทำให้มีความสว่าง แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจน เพิ่มทัศนวิสัยได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และถัดมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของด้านข้างนะคะ ทั้งสองด้านนั้นนะคะ มือจับของเขาทั้งสี่ด้านจะเป็นโครเมียมนะคะ ที่บ่งบอกความหรูหราได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ และเข้ากับรถสีดำได้เป็นอย่างดีค่ะ เรามาดูกันที่ล้อแม็กนะคะของรถยนต์ Honda Accord คันนี้นะคะแม็กนะคะของเขาจะเป็นแม็กเดิมนะคะล้อแม็กเดิมนะคะซึ่งล้อแม็กของเขานะคะจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด ค่ะซีรีส์ยางนะคะจะเป็น สองสองห้าทับห้าสิบ นะคะ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะสำหรับยางติดรถณตอนนี้นะคะเป็นยางมิชลินค่ะปีผลิตนะคะ สองศูนย์หนึ่งหก ค่ะเป็นสัปดาห์ที่ เก้า ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะถามว่า สองศูนย์หนึ่งหก น่าจะเป็นยางติดรถนะคะสะพานยางเริ่มน้อยแล้วนะคะแนะนำให้ลูกค้าออกไปก็เช็คเรื่องของยางดีๆนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ายางของเขาเนี่ยข้อกำหนดในการใช้ยางก็คือจะอยู่ที่ สอง ปีหรือว่าประมาณแสนโลนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นได้แต่ว่าอย่าเกินนั้นนะคะเนื่องจากว่า ถึงแม้เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะแต่ความเสื่อมสภาพตามกาลเวลาแล้วก็ความร้อนนะคะจากแสงแดดต่างๆพวกนี้อาจจะทำลายยางของคุณได้นะคะเรามาดูกันต่อนะคะในส่วนด้านหลังของรถยนต์ Honda Accord คันนี้ที่พี่หญิงจะพาดูค่ะซึ่งด้านหลังของเขานะคะก็จะมีไฟท้ายที่ออกแบบได้ลงตัวมากๆนะคะพร้อมทั้งสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail ค่ะติดมาเรียบร้อยนะคะพี่หญิงลืมแจ้งไปค่ะว่ารถยนต์คันนี้มีชุดแต่งมาเรียบร้อยนะคะนั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังนะคะที่เป็นแบบ ducktail สปอยเลอร์หลังแบบ ducktail นะคะจะให้อารมณ์ความหรูหรานะคะแต่ว่าถ้าเป็นสปอยเลอร์แบบยกเนี่ยพี่หญิงมองว่าเขาจะให้อารมณ์เรื่องของความสปอร์ตมากกว่านะคะดังนั้นแล้วสปอยเลอร์แบบ ducktail จะเหมาะกับรถคันนี้มากกว่านะคะพี่ confirm ได้เลยด้วยสายตานะคะพร้อมทั้งในส่วนของคิ้วกันสาดก็มีมาครบเรียบร้อยนะคะคุณไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยทีเดียวค่ะ
Cash. Take my hand and don't look back, 'cause we're moving on. Back, back.
มาต่อกันที่ภายในนะคะของรถยนต์ Honda Accord ค่ะ ซึ่งภายในของเขานั้นนะคะจะดู โอ อาร์ แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ การออกแบบนะคะของรถยนต์ Honda Accord จะเน้นในเรื่องของความสุขสบายทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะด้านหลังด้วยค่ะ ซึ่งเบาะหน้าของเขานั้นนะคะจะออกแบบในส่วนของเบาะไฟฟ้านะคะคู่หน้าเลยทีเดียวนะคะ และถ้าหากว่ามีผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็สามารถนั่งได้อย่างสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณ headroom และ legroom ด้านหน้าก็มีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ ด้วย body ของเขาที่ใหญ่มากๆนะคะ พร้อมด้วยสีนะคะภายในนะคะ ถ้าหากรถยนต์ของคุณนะคะเป็นสีดำนะคะ ภายในเขาจะออกแบบนะคะเบาะสีเบจนะคะ ซึ่งให้อารมณ์ความหรูหราแล้วก็พรีเมียมนะคะสำหรับรถยนต์ Honda Accord สีดำของคุณคันนี้ค่ะ ในส่วนของสภาพของเบาะนะคะยังมีความใหม่นะคะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรถ สี่ ปี แต่ใช้งานได้ไม่โทรมเลยนะคะอันนี้พี่หญิง confirm นะคะสำหรับการดูแลห้องโดยสารด้านในของเจ้าของเดิมเขาค่ะ เรามาดูกันนะคะในส่วนของฟังก์ชันแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานนะคะที่อยู่ภายในรถยนต์ Honda Accord คันนี้ค่ะ เริ่มต้นจากด้านนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ซึ่งการออกแบบพวงมาลัยของเขานั้นนะคะ จะเป็นการออกแบบที่เน้นในเรื่องของความสปอร์ตนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุที่เรียกว่า Piano Black ที่เพิ่มความเงางาม แล้วก็ให้อารมณ์สปอร์ตกับรถยนต์ของคุณด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนของพวงมาลัยนั้นนะคะ ก็จะมีปุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เราเรียกว่าเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ซึ่งด้านซ้ายนะคะสามารถควบคุมการทำงานต่างๆ ที่เป็นสถานะของรถยนต์ของคุณได้นะคะ โดยการกดปุ่มนะคะไปที่ด้านซ้ายนะคะของก้านพวงมาลัยนั้นนะคะ ก็จะสามารถโชว์สถานะการขับขี่นะคะ ที่บริเวณหน้าจอตรงกลางของคอนโซลด้านหน้าได้นะคะ คุณสามารถกดเลือกไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะโชว์อะไรหนึ่งนะคะ คุณสามารถโชว์สถานะการขับขี่ได้นะคะ ว่าอัตราสิ้นเปลืองของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หรือคุณสามารถโชว์สถานะการทำงานของมัลติมีเดียนะคะ การเล่นมีเดียของตัวรถคันนี้ได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณจะเลือกโชว์ information ต่างๆ ที่เป็นการแจ้งเตือนในรถยนต์คันนี้ได้ค่ะ ก็จะมีตัวควบคุมนะคะในส่วนของ Cruise Control ให้คุณเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเป็นปุ่มล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นในขณะที่คุณขับขี่ค่ะ ส่วนมาตรวัดของเขานะคะที่อยู่บริเวณตรงหน้าของพี่หญิงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที ค่ะ มาตรวัด ที เอฟ ที ก็คือเป็นมาตรวัดที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และไม่ทำลายสายตาของคุณด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงผู้ขับขี่ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดี แล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับรถยนต์ Honda Accord คันนี้ค่ะ รวมไปถึงค่ะเจ้าของเดิมเขานะคะ ก็เพิ่มในส่วนของลำโพง เดิมทีลำโพงของรถยนต์คันนี้นะคะของ Accord เรามีทั้งหมด หก ตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมที่เขาซื้อไปเนี่ยนะคะเขาไปติดตั้งเพิ่ม ก็จะได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ รับรองนะคะพลังเสียงเพิ่มเติมขึ้นแน่นอนนะคะ เรื่องของความประหยัดนะคะของ Honda Accord ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เรายังออกแบบให้รถยนต์ Honda Accord คันนี้มีปุ่ม Econ Mode นั่นก็คือปุ่มที่ช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันในขณะที่คุณขับขี่ด้วยนะคะ ซึ่งคุณสามารถกดไปที่ปุ่ม Econ Mode บริเวณด้านขวาของพวงมาลัยนี้นะคะ หน้าจอ ที เอฟ ที นะคะจะโชว์รูปสัญลักษณ์ใบไม้สีเขียว ห้า ใบนะคะ แสดงขึ้น นั่นหมายความว่าคุณได้ขับในโหมดประหยัดแล้วนะคะ ซึ่งการทำงานของ Eco หรือ Econ Mode นี้นะคะ เราเรียกว่า Eco Assist นะคะ ซึ่งจะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างลิ้นคันเร่งแบบ Drive by Wire นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เกียร์และระบบปรับอากาศให้ทำงานสัมพันธ์กัน และทำให้อัตราพลังงานเชื้อเพลิงนั้นมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ และถัดมานะคะพี่หญิงจะขออนุญาตอธิบายในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยก่อนการเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือเรียกว่า Active Safety นะคะ ก็จะมีในส่วนของ วี เอส เอ นะคะ ก็คือ ฟังก์ชันที่ช่วยป้องกันไม่ให้รถของคุณลื่นไถลนะคะ เวลาที่เกิดการเสียการทรงตัวต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็ระบบ Hill Start Assist นะคะ ระบบ Stop Emergency Signal นะคะ หรือว่าระบบ อี เอส เอส ส่งสัญญาณไฟเตือนเวลาที่มีการเบรกกระทันหันนั่นเองค่ะ ซึ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันก่อนการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งมีมาอยู่แล้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถยนต์ Honda Accord คันนี้ค่ะ และในส่วน Passive Safety นั้นนะคะ ก็จะมีเป็นระบบเบรกต่างๆ ที่เป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อกนะคะ ระบบ บี เอ ระบบกระจายแรงเบรกพวกนี้นะคะ มีมาครบรวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ Eye Side Airbag นะคะ หรือว่าถุงลมด้านข้างนั้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัตินะคะ ที่ทำงานสัมพันธ์กับ ถุงลมคู่หน้ากันด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายัง มีคอนโซลหน้าที่ออกแบบด้วยลายไม้ผสมผสานกับ piano black นะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ เน้นอารมณ์กว้างขวางนะคะ ให้กับรถยนต์ Honda Accord ของคุณได้มากขึ้นด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะในส่วนของคอนโซลด้านหน้าของเขายังประกอบไปด้วยจอนะคะที่สามารถแสดงผลนะคะการทำงานของฟังก์ชันต่างๆ ถึง สอง จอด้วยกันค่ะ ด้านบนแสดงสถานะของการขับขี่นะคะ เครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ Information ต่างๆนะคะ ที่คุณสามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของเครื่องเสียงรวมถึงการตั้งค่า หรือการเซตค่าต่างๆนะคะ ของรถยนต์ของคุณค่ะ เราสามารถเซตค่าการทำงานนะคะของ Audio ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราเข้าปุ่มเมนู เราจะสามารถเลือกตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีการตั้งค่าของ Audio นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ดูข้อมูลนะคะ แล้วก็การเซตค่าต่างๆของตัวรถนะคะ ซึ่งการเซตค่าต่างๆของตัวรถนั้นรวมไปถึงนะคะ เราสามารถเซตการตั้งค่าระบบ Walk Away Auto Lock หรือระบบการดับไฟหน้าอัตโนมัติ หรือระบบการตั้งค่าให้รถล็อกเองเมื่อขับเคลื่อนออกไปตอนไหนก็ได้ พวกนี้เราสามารถเข้ามาเซตได้ที่การตั้งค่าหมดเลยนะคะ รวมถึงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ ในส่วนของ Honda Accord คันนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ให้ความสะดวกสบายนะคะ กับรถคุณแล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของแผงควบคุมแอร์นะคะ ที่สามารถควบคุมได้นะคะเป็นแบบ แอร์ auto นะคะ แล้วก็สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้ ถ้าหากผู้ขับขี่ต้องการอุณหภูมิที่เย็นกว่านะคะ หรือผู้โดยสารไม่ต้องการเย็นมากอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถแยกได้นะคะ โดยกดปุ่มคำว่า Sync นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะคะ ในส่วนของรถยนต์ Honda Accord คันนี้ค่ะ การตกแต่งนะคะของ บริเวณแผงคันเกียร์นะคะ ตกแต่งด้วย piano black นะคะ เกือบทั้งชิ้นเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณในส่วนข้างๆคันเกียร์นะคะ เรายังมีปุ่มนะคะที่สามารถควบคุมนะคะม่านหลังแบบไฟฟ้าได้ ซึ่งม่านหลังแบบไฟฟ้านี้นะคะ จะปรับลงเองอัตโนมัตินะคะ เมื่อคุณใส่เกียร์ถอยค่ะ จะเห็นว่านะคะฟังก์ชันของรถยนต์ Honda Accord คันนี้เยอะมากๆนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าซื้อไปนะคะ พี่หญิงแนะนำว่าใช้ให้คุ้มแล้วก็ใช้ให้หมดเลยทีเดียวนะคะ และในส่วนสภาพนะคะ พี่หญิง confirm นะคะ เรื่องของการดูแลของลูกค้าเดิมนะคะ ว่าเขาดูแลได้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งความสดใหม่นะคะมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับ Honda Accord คันนี้พร้อมใช้งานมากๆเลยทีเดียวค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ กับรถยนต์ Honda Accord Generation ที่ เก้า เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น E คันนี้ค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะอยากทราบรายละเอียดหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามพี่หญิงเข้ามาได้เลยนะคะ ตาม Line ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หญิงให้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วนะคะ รอชมกันค่ะว่าใน vlog หน้าพี่หญิงจะนำรถยนต์สภาพดีและราคาถูกรุ่นไหนมาฝากคุณอีกค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Say you love New York City.